วันนี้จะพามาดูทองแดงครับ นี่เป็นทองแดง ท่อนะครับนี่ครับทองแดงท่อเก่า หรือว่าผมไปขายเขาเรียกว่าทองแดงท่อเพลาใหญ่นะครับ ถ้ามีปริมาณเยอะๆก็ เขาก็จะให้เพิ่มนะครับ ประมาณนี้ เพิ่มขึ้นมานิดหน่อยครับ นี่ครับประมาณนี้ ก็ เป็นของ แอร์นะครับ ไม่ค่อยมีแอร์นะครับ นี่ครับ ที่เป็น ท่อนะครับใช่หมดเลย ท่อเก่า เป็นของตู้เย็น เอาใหญ่ๆนี่ก็จะเป็นแอร์ แกะออกมาจากแอร์นะครับ ข้างในครับ ใช่หมดเลยครับนี่ครับ อันนี้จะมีเหล็กข้างในครับ แต่ที่ โรงงานที่ผมไปส่ง ถ้าติดนิดหน่อยเขาก็ไม่ค่อย ตำหนินะครับ ก็เอาไปปนไปได้แต่ถ้าไปขาย บางโรงงานเขาก็เอาแม่เหล็กดูด เอาออกให้หมดนะครับ แต่ละที่ส่งไม่เหมือนกัน นี่ครับอันนี้ก็ทองแดงครับ เคลือบเฉยๆนี่ครับข้างในจะเป็นเนื้อแดงๆนี่ นี่เขาชุบน่าจะชุบตะกั่วนะครับ นี่ครับ ผมเคยไปส่งครับอย่างนี้ เดี๋ยวนี้ผมไม่ได้ผ่าครับ ก็ปะปนไปขายง่ายผมต้องหาตรงที่ขายง่าย แล้วก็ส่งก็แพง ราคาดีครับ นี่ครับ นี่ก็เหมือนกันครับ ผมไม่ได้ผ่า นี่ครับ อันนี้ไม่ได้เผานะครับแกะเอาครับ บางคนก็เผาไฟครับ ถ้าโดนไฟแล้ว น้ำหนักก็จะลดนะครับไฟไหม้ แกะเอา ก็จะได้น้ำหนักดีนะครับ ครับ ไม่ค่อยมีแอร์ครับถ้าใครซื้อแอร์ได้ก็จะมานั่งแกะอย่างนี้ก็ได้ครับแต่มีน้ำยาครับ ระวังน้ำยามันครับน้ำยาแอร์ ถูกผิวหนังก็อันตรายมากนะครับคันถ้าคนแพ้เป็นผื่นคันนะครับ น้ำยาแอร์น้ำยาตู้เย็นเหมือนกันนะครับ น้ำยาทำความเย็น ใครจะทำก็ระวังนะครับ อย่าให้โดนผิวหนัง ถ้าโดนผิวหนังก็จะมีผื่น คันนะครับ